สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ขอประชาสัมพันธ์คำถามคำตอบประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ดังนี้ค่ะ ถามที่ 1 หน่วยงานจัดซื้อรถยนต์ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์พบว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอหนึ่งราย และเป็นผู้ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ หน่วยงานต้องยกเลิกหรือสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือไม่อย่างไร คำตอบคือ กรณีที่มีผู้ยื่นข้อเสนอหนึ่งราย และเป็นผู้ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ หน่วยงานจะยกเลิกหรือดำเนินการต่อไปขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหน่วยงานในการพิจารณา ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ข้อ 56 ประกอบกับหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กคกวจ 0405.3/ว350 ลงวันที่ 23 กรกฎาคม 2562 ค่ะ คำถามที่ 2 งานจ้างก่อสร้างวงเงินงบประมาณ 5.4 ล้านบาท การอ้างอิงราคา Factor F ในการคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง จะกำหนดหรืออ้างอิงจากเอกสารใดเพื่อประกอบการดำเนินการ คำตอบคือการกำหนดค่า Factor F หน่วยงานของรัฐสามารถอ้างอิงจากหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0433.2/ว499 ลงวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ซึ่งมีการกำหนดอัตราค่า Factor F ประกอบด้วยตาราง Factor F งานก่อสร้างอาคารงานก่อสร้างทาง งานก่อสร้างสะพานและท่อเหลี่ยม และงานก่อสร้างชลประทานค่ะ คำถามที่ 3 การจัดซื้อวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท ต้องดำเนินการในระบบ EGP หรือไม่ คำตอบคือการจัดซื้อกรณีที่วงเงินไม่เกิน 50,000 บาท ได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ข้อ 22 วรรค 1 ข้อ 79 วรรค 1 และข้อ 175 วงเล็บ 1 โดยไม่ต้องดำเนินการในระบบ EGP แต่หน่วยงานของรัฐต้องจัดทำประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อเป็นรายไตรมาสเข้าสู่ระบบ EGP รายละเอียดอ้างอิงตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กคกวจ 0405.2/ว804 ลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ คำถามที่ 4 กรณีที่เดินทางไปราชการโดยใช้รถยนต์ส่วนบุคคลต้องใช้เอกสารหรือหลักฐานใด เพื่อนำมาประกอบการเบิกจ่ายเงินค่าพาหนะเหมาจ่ายในการเดินทางไปราชการ คำตอบคือ เอกสารหรือหลักฐานที่ต้องแนบประกอบการเบิกเงินค่าพาหนะเหมาจ่ายประกอบด้วย 1. เอกสารแสดงระยะทางจากกรมทางหลวงหรือแหล่งข้อมูลอื่น ๆ ที่แสดงให้เห็นระยะทางการเดินทาง โดยแยกเป็นขาไปและขากลับ 2. กรณีไม่มีเส้นทางของกรมทางหลวง หรือหน่วยงานอื่นให้ใช้ระยะทางจาก Google Map และต้องลงลายมือชื่อกำกับ โดยอ้างอิงจากพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการฉบับที่ 9 พ.ศ. 2560 มาตรา 25 ค่ะ คำถามที่ 5 ระยะเวลาการตรวจรับพัสดุกรณีที่เป็นงานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 5 วันทำการ ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ที่กคกวจ 0405.4/ว 681 ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 หรือไม่อย่างไร คำตอบคือการตรวจรับพัสดุกรณีที่เป็นงานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง โดยปกติให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 179 วงเล็บ 3 และข้อ 180 วงเล็บ 3 ค่ะ ซึ่งไม่ต้องดำเนินการตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ที่กคกวจ 0405.4/ว 681 ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 เนื่องจากตามหนังสือดังกล่าวใช้บังคับเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างตามหมวด 6 แห่งพระราชบัญญัติเท่านั้น สำหรับคำถามคำตอบประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ อีเมล brm@cgd.go.th Line brm excellence หรือเบอร์โทร 044666516 ขอบคุณค่ะ